ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าว TRNTV สวัสดีครับ เข้ามาแล้วกรุณาช่วยกดติดตามและกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อได้รับทราบการแจ้งเตือนเรื่องราวใหม่ๆนะครับ กับเรื่องราวในวันนี้จะเกี่ยวกับผ่าดวงเมืองปี65ปีเสือหฤโหดและได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างก่อนกลางปี 2565 เพราะว่าเป็นผลมาจากปี 2564 ทั้งเรื่องโรคระบาด เศรษฐกิจ ความขัดแย้งทางการเมือง หรือมีอะไรที่ยังตกลงไม่ได้ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอะไรขึ้นก่อนช่วงเดือนกรกฎาคม ดังนั้นเมื่อรู้อย่างนี้ก่อนแล้ว ต้องพยายามหันหน้าเข้าหากัน หากไม่หันหน้าเข้าหากัน อาจจะทำให้เกิดเหตุที่เราไม่อยากให้เกิด หรือเหตุที่คาดไม่ถึง เข้าสู่ปี 2565 ท่ามกลางสารพันปัญหาที่กำลังรุมเร้าประเทศตลอดทั้งปี 2564 และหลายเรื่องอาจลากยาวไปจนถึงปี 2565 สำหรับในวันนี้เรามีคำทำนายจากหมอดูชื่อดัง ฉายานอสตราดามุสแห่งเมืองไทย หรืออาจารย์โสรัจจะนวลอยู่ ผ่าดวงเมือง ผ่าดวงประเทศ ดวงเมืองและดวงของประเทศจะเป็นไปในทิศทางไหน นอสตราดามุสเมืองไทย เปิดฉากว่าในปี 2565 ซึ่งตรงกับปีขาน ซึ่งมีดาวสำคัญที่เคลื่อนย้ายอยู่หลายดวง โดยพยากรณ์ได้ว่าเป็นปีที่อาจจะดูค่อนข้างมีความวุ่นวาย มีความยุ่งยากที่เกิดขึ้นในประเทศหลายเรื่อง ทั้งเรื่องที่ต่อเนื่องมาจากปี 2564 ที่จะเพิ่มความเข้มข้นขึ้น โดยสถานการณ์ในประเทศยังอยู่ระหว่างความร้อนรุ่ม และจะเป็นไฟสุมขอนรุนแรงขึ้นทุกที ซึ่งไม่มีอะไรแสดงหรือบ่งบอกได้ว่าจะกู้แก้ปมอันยุ่งที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดได้ แล้วจะต้องเกิดต่อเนื่องกันไปหลายเดือน ในปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งหากพูดตามภาษาชาวบ้านก็จะต้องบอกว่าเป็นปีที่ดวงกำลังตก อาจจะมีการสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ทางด้านการเมือง ร่วงหล่นไประนาว ถือว่าสยามประเทศเข้าสู่สภาวะมิคสัญญี เพราะการที่ดาวอังคารสาที่อยู่ในราศีพิจิก จะเล็งพระราหู8และดาวพระเกต9ที่สถิตอยู่ราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 มกราคม 2565 โดยในช่วงนี้จะมีความร้อนแรงหรือมีข่าวที่ทำให้ตกอกตกใจได้ทั้งเรื่องการเมืองเรื่องเกี่ยวกับโรคระบาดเพราะดาวอังคาร3เป็นดาวที่แสดงให้ถึงความอำนาจโดยแท้ทำให้เกิดความขัดแย้งกันภายในประเทศความคิดแตกแยกเป็นหลายกลุ่ม นอกจากนั้นเมื่อดาวมฤตยูศูนย์ซึ่งถือเป็นดาวปฏิวัติปฏิรูปการเปลี่ยนแปลงและการแสวงหาสิ่งแปลกใหม่ย้ายออกจากราศีเมษในวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 โดยอิทธิพลของดาวมฤตยูศูนย์ อาจทำให้เกิดการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงหรือมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่านั้น ขณะเดียวกันดาวพระเสาร์7โคจรตั้งฉากกับลัคนาของประเทศมาตั้งแต่ปี 2564 และยังอยู่ในราศีมังกร ตลอดทั้งปี 2565 และต่อเนื่องไปจนถึงปี 2566 ทำให้ในปี 2565 นี้ เราแค่เพียงพยายามประคองตนให้พ้นอะไรต่างๆไป ทั้งโรคระบาดที่ร้ายแรงกว่าโควิด -19 หลายเท่าอาจมีคนล้มป่วยและสูญเสีย รวมไปถึงภัยแล้งน้ำท่วมใหญ่ภัยหนาวและแผ่นดินไหว ถือเป็นปีที่สุดหฤโหดค่อนข้างหนักในทศวรรษ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ติดตามช่อง YouTube TRNTV และแฟนเพจคนอ่านข่าวคำทำนายทุกท่านท่านฟังมาจนถึงขณะนี้แล้วท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้างใครที่ยังไม่ได้คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกรุณาช่วยคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเพื่อทักทายให้กับท่านอื่นๆด้วยนะครับเราเป็นครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยกันนะครับ เอาละครับขอเชิญรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ เรามาดูกันเกี่ยวกับด้านสถานการณ์รัฐบาลในปี 2565 นี้ ว่าจะเป็นไปในทิศทางใด ในการที่ดาวมฤตยูศูนย์ย้ายออกจากราศีเมษในวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 น่าจะส่งผลกับการเมืองโดยตรงเพราะว่าดาวมฤตยูศูนย์ ย้ายเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภ ถือว่าไปอยู่ในภพที่2ของบ้านเมือง ซึ่งจะเกี่ยวกับเรื่องทางการเงินด้านเศรษฐกิจรวมไปถึงวงจรการเมืองด้วย ทำให้ในปี 2565 จะเป็นปีที่หนักที่สุดในรอบหลายปีเป็นปัญหาระดับประเทศเราจะมีหนี้สินมีโอกาสที่อาจจะต้องมีองค์กรจากต่างประเทศเช่นกองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF เข้ามาซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นในด้านเศรษฐกิจจะส่งผลเข้าไปกระทบในด้านการเมืองการบริหารบ้านเมืองค่อนข้างสับสนเกิดความขัดแย้งที่หาข้อยุติได้ลำบากจนนำไปสู่อะไรสักเรื่องที่ตกลงกันไม่ได้จนกระทั่งกลางปี 2565 จะเป็นช่วงที่แตกหัก ดังนั้นถ้าหากว่ามีอะไรก็ให้พยายามคุยกัน แต่ก็อาจจะไม่ยอมกัน กลายเป็นการหันหลังคุยกัน ซึ่งหากเป็นอย่างนั้นจะน่าเป็นห่วง เพราะจะส่งผลต่อเนื่องไปอีกหลายปี กว่าจะสงบ กว่าจะแก้ไขได้ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างก่อนกลางปี 2565 เพราะเป็นผลมาจากปี 2564 ทั้งเรื่องโรคระบาด เศรษฐกิจ ความขัดแย้งทางการเมือง หรือมีอะไรที่ยังตกลงกันไม่ได้ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอะไรขึ้นก่อนช่วงเดือนกรกฎาคม ดังนั้นเมื่อรู้อย่างนี้ก่อนแล้ว ต้องพยายามหันหน้าเข้าหากัน หากไม่หันหน้าเข้าหากัน อาจจะทำให้เกิดเหตุที่เราไม่อยากให้เกิด หรือเหตุที่คาดไม่ถึง เรื่องการเมืองอาจจะร้อนระอุขึ้นมาได้ เพราะอาจจะเกิดปัญหาเศรษฐกิจที่ทำให้คนเดือดร้อนจำนวนมาก ด้านการลงทุนต่างๆ จะลดลง ซึ่งทางรัฐบาลจะต้องสอดส่องดูแลเอาไว้ให้มากขึ้น ให้การช่วยเหลือด้านการสังคม ด้านเศรษฐกิจ และด้านความยากจน เพราะว่าในปี 2565 นี้ จะถือเป็นปีที่ข้าวยากหมากแพง มากที่สุด ดังนั้น นักการเมืองหรือรัฐบาลอย่าประมาท เพราะว่าด้านเศรษฐกิจถือว่าแรง และจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวทางการเมือง โดยรัฐบาลควรจะมีเมตตา ควรช่วยเหลือประชาชนให้มากขึ้น ถ้ามีเมตตาทุกอย่างก็จะดีขึ้น ถ้าหากว่าเรารู้ว่าดวงบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ ให้หันหน้ามาคุยกัน โดยเฉพาะรัฐบาลให้มีเมตตา และรับฟังทุกฝ่ายที่เขานั้นเดือดร้อน ให้รับฟังแล้วช่วยเหลือจริงๆ ไม่ควรจะละเลยไป ถ้าละเลยไปก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ใหญ่ได้ รัฐบาลควรดูแลประชาชนให้เหมือนเป็นลูกเป็นหลาน แต่ถ้ายังยึดติดกับตัวเองเป็นใหญ่ หรือทุกฝ่ายยึดตัวเองเป็นใหญ่ ถ้าเรายังไม่ปลองดอง ไม่รักใคร่กัน หรือไม่ช่วยเหลือกัน อย่างนี้อาจจะเกิดผลตามดวงดาวบอกได้ เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไขตั้งแต่แรก คือถ้ารู้ดวงดาวแล้วไม่แก้ไข มันก็จะหนักไป เราพยายาม เราอย่าไปทะเลาะกัน ทะเลาะกันมันไม่มีประโยชน์อะไร ยิ่งทะเลาะกันก็ไม่มีใครชนะ มีแต่แพ้ เพราะฉะนั้นก็ควรหันหน้ามา โดยเฉพาะตัวของรัฐบาล ผู้นำรัฐบาล คำถาม ถ้าหากว่าบ้านเมืองผ่านจุดนี้ออกไป แล้วยังจะมีปัญหาความขัดแย้งกันอยู่หรือไม่ อาจารย์โสรัจจะได้มีการบอกว่า คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ ในตรงที่ว่า พอมีการเคลื่อนไหวอะไร เปลี่ยนแปลงอะไร สักพักกลายเป็นดี ทุกคนเริ่มปรับตัวกันได้ทุกฝ่าย แล้วก็เริ่มมาสามัคคี เริ่มสร้างประเทศขึ้นมาใหม่ เพราะประเทศเราถ้าหากว่าเกิดอะไรก็จะบอบช้ำค่อนข้างมาก จะทำให้เราเปลี่ยนไปเยอะ กระทั่งในปี 2566 บ้านเมืองเราจะเริ่มรุ่งเรืองสดใส ด้านเศรษฐกิจก็จะค่อยๆฟื้นขึ้นมา แม้ว่าตอนนั้นโควิดยังอยู่ แต่ว่าถ้าหากทุกคนจะช่วยๆกัน หลายฝ่ายช่วยกัน ร่วมมือกัน อันนี้ก็พัฒนาบ้านเมืองได้ค่อนข้างดี แล้วก็รุ่งเรืองขึ้นมา และในปี 2567 เราจะรุ่งเรืองที่สุด จะเป็นช่วงที่เรากลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนั้นในเรื่องของต่างประเทศ ตั้งแต่ต้นปี 2565 เราจะมีโอกาสเกิดความขัดแย้ง เราควรพยายามวางตัวเป็นกลางในทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะในปี 2565 ทั่วโลกอาจจะมีความขัดแย้ง รวมถึงประเทศมหาอำนาจ ประเทศแถบตะวันออกกลาง หรือประเทศใกล้ตัวเรา อันนี้เราไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้อง ควรวางตัวเป็นกลาง เราก็จะผ่านพ้นไปได้ และท้ายที่สุด นอสตราดามุสเมืองไทยก็ได้ให้ข้อคิดไปว่า ขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจ เพราะว่าคำพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ตามทฤษฎีในด้านโหราศาสตร์ ซึ่งสิ่งที่พยากรณ์ไปอาจจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่ให้เป็นแนวทางหรือชี้ทางเราบางเรื่อง ขอให้ยึดมั่นในการทำความดี ระมัดระวังบางสิ่งที่เปลี่ยนไป ช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เท่าที่เราทำได้ ทำบุญ สวดมนต์ ภาวนา และขอให้ทุกคนสามัคคีกัน ซึ่งจะช่วยให้ผ่านพ้นในทุกวิกฤตที่เกิดขึ้นมาได้ ในสุดท้ายนี้ครับ ทางทีมงานขอขอบพระคุณคำทำนายดวงเมือง ดวงประเทศ จากอาจารย์โสรัจจะนวลอยู่ ฉายานอสตราดามุสเมืองไทย และที่สำคัญขอขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ติดตามรับฟังมาจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป ขอบคุณทุกท่านครับ